ย่องชาวแก๊ง เฮ้ยกูมีแก๊งแต่เมื่อไหร่วะคือวันนี้มีเรื่องมาสอบถามว่ามีใครเคยใช้ตัวนี้ไหมเดี๋ยวลุกหยิบแป๊บ มาแน่ นี่ ของ Dermofuture ค่ะ เคยมีคนถามเรื่องการดูแลใต้ตาของแพรเว้ยอืมแพรใช้ตัวนี้แหละ อืมแต่วันนี้เราจะมาบอกทริควิธีการนวดตา คือเจ้าตัว Dermofuture ตัวนี้นะคะ มันจะมีหัวสีขาวๆทุกคนเห็นปะจริงๆแล้วเขาก็เอาไว้นวดตาแหละ แพรจะมาบอกวิธีการนวดตาฉบับแพรที่แบบแพรรู้สึกว่าแบบว่าเออมันทำให้ตาดูสว่างสดใสขั้นตอนแรกนะคะ เราจะวนตรงนี้ก่อนสามรอบสำหรับแพรนะคะ แพรจะวนข้างล่างสามรอบ ข้างบนวนขึ้นไปสามรอบแบบนี้ นี่นะคะทำไปเลยเราก็ลืมตาขึ้นมาทุกคนกดตรงนี้ไปเลยนี่เลยไปอย่างนี้ นี่นะคะ มันจะตึงเลยเว้ย ประมาณสักสามรอบ เสร็จปุ๊บตวัดมาข้างบน ข้างบนอย่างเดียวสามรอบ ทำมันกันอีกข้างหนึ่งค่ะ แค่นี้เลยเว้ยทุกคน ทุกคนเห็นเป้าว่าแบบตามันดู fresh มากเลยอ่ะ มันรู้สึกว่าตาดูสว่างขึ้น ตามันดูแบบชุ่มชื้นขึ้น แล้วหลักๆเลยคือ มันช่วยแก้ใต้ตาคล้ำมากๆทุกคน เนี่ยทุกคนดู ดู เออ ประมาณนี้ค่ะทุกคนที่จะเอามาแชร์กันนะคะ ยังไงก็ลองไปทำตามกันดูนะคะเผื่อจะช่วยทำให้ดวงตาของคุณเนี่ยดูงามๆแล้วก็ดู fresh ไม่เหมือนคนโดนของนะจ๊ะ รุย